สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้นะครับเรามีบอนสีนะครับเยอะแยะมากมายให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ช้อปปิ้งกันเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับและต้นที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นบอนสีที่เราได้แบ่งออกไปแล้วนะครับนี่นอกตู้สวยมากๆเลยนะครับวันนี้ถ้ามีนอกตู้แบ่งเดี๋ยวจะแบ่งนอกตู้เยอะๆเลยนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับคนที่ชอบบอนสีนะครับนี้กระถางสี่นิ้วนะครับเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับมีให้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราเริ่มจากต้นนี้เลยนะครับอู้น่ารักมากใบกลมปลาคาร์ฟด้วยนะครับต้นนี้เป็นบอนเก่านะครับสวยมากเลยนะครับ ยิ่งโตยิ่งเป็นปลาคาร์ฟนะครับต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าวังนะครับสวยจริงๆนะครับนี่แต่ว่าวันนี้มาในราคามินินะนะครับราคามินิจริงๆนะครับจัดให้ เอฟ ซี เลยนะครับนี่ต้นนี้จัดไปเลยนะครับเจ้าวังสวยๆแบบนี้เอาไปเลยสี่สิบบาทโอ้โหลายปลาคาร์ฟด้วยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับและต้นนี้นะครับใครที่ชอบบอนที่เป็นสาย half half แดงๆสวยๆต้นนี้เป็นโวเคโน่นะครับโวเคโน่หน้านี้เอาไปเลยในราคาพิเศษเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับโอ้โหสวยมากต้นนี้นะครับโอ้โห
บอนสีมากเลยนะครับ
เนวดายจริงๆนะครับเขาชื่อว่าคุณชายชลนะครับนี้ใครยังไม่มีนะครับผมว่าทุกบ้านน่าจะมีแล้วแหละนะครับก็มีแล้วก็เก็บอีกได้นะครับช่วงนี้บอนสีสวยมากเลยนะครับฝนมานะครับเอ้าชายชลต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่า Destiny นะครับสวยมากๆเลยนะครับนี้ดูความด่างของเขานะครับต้นโตแข็งแรงนะครับนี่หลอดใหม่กำลังมาสวยเลยนะครับ Destiny ราคานี้พิเศษเฉพาะสวนคุณกวางเท่านั้นนะครับ เช้าวันนี้จัดไปให้เลยในราคาเพียงหกสิบบาทโอ้ยสวยมากๆนะครับต้นโตด้วยนะครับนะครับโอ้ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ต้นนี้ใครยังไม่มีหน้านี้เก็บนะครับผมแนะนำเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับเอาณเมืองนนท์ต้นนี้จัดให้กระถางเบ้อเร่อเลยนะครับนี่ต้นโตมากๆเลยนะครับณเมืองนนท์ต้นนี้กระถางแบบนี้เลยนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมจัดให้พิเศษเลยนะครับนี่หกสิบบาทสวยมากนะครับใครยังไม่มีเก็บนะครับณเมืองนนท์นะครับยิ่งโตยิ่งสวยแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้นี่ยิ่งแข็งแรงเลยนะครับจัดไปครับลูกไม้นะครับนี่ผมแนะนำต้นนี้เลยนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับแต่ว่าเป็นลูกไม้ผ่านะครับเขาออกอออกสีทองตรงกลางใบด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับแข็งแรงมากนะครับกระถางสี่นิ้วดูหลอดใหม่ครับมาแล้วนะครับนี่โหสวยจริงๆนะครับจัดให้เลยนะครับเช้าวันนี้ลูกไม้หน้าเปิดๆแบบนี้นะครับ
ต้นนี้ ใครชอบสาย
เอาเท่าไหร่ดีอะไปห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทก็พอนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นราคาแล้วจะตะลึงมากๆเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจัดให้ครับกระถางเริ่มเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะโอ้โหสูงใหญ่สวยมากเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่า
ส่วนต้นนี้นะครับ
เอ่อศิลานักปราชญ์นะครับศิลานักปราชญ์ต้นนี้หน้านี้โอ้โหด่างชมพูสวยมากเลยครับจัดให้เช้าวันนี้พิเศษโอ้โหดูใบแรกเขาสิ นี่นะครับยังไม่ทิ้งเลยนะครับใบแรกยังอยู่ครบแสดงว่าแข็งแรงและโตมากๆเลยนะครับนี่จัดให้เช้าวันนี้ศิลานักปราชญ์ใครยังไม่มีจัดให้หกสิบบาทเท่านั้นเองครับที่ชอบใบกลมนะครับเปรอะๆด่างๆต้องต้นนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับสวยมากเลยนะครับนี่ ฟอร์มเขาดีมากๆเลยนะครับใบครบเลยนะครับ เอ่อต้นนี้ต้นจริงสวยมากนะครับสีในนี้อาจจะซีดนิดนึงนะครับแต่ว่าบอกเลยครับว่าใครที่ชอบสีประมาณนี้จัดให้เช้าวันนี้เลยนะครับเพียงแค่ราคาพิเศษเลยครับหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ลูกไม้สวยมากครับมีชื่อว่ากนกมนตรานะครับโอ้ยสวยมากอ่ะใบเขามันเลื่อมเลยนะเนี่ยสวยจริงๆนะครับนี่ใบเขามันสวยจริงๆนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับกระหนกมนตรานะครับผมผ่าได้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วผมแบ่ง
สีต้นนี้นะครับ
อี พี ไหนก็หมดตลอดเลยนะครับอ่ะแต่ถ้าใครอยากได้กลับไปอีกนะครับรีบสะสมเลยนะครับนี่นี่เมืองนอกถามหาด้วยนะครับกนกมนตรานะครับจัดให้พิเศษเช้านี้นะครับต้นนี้เอาไปพิเศษเลยนะครับสี่สิบห้าบาทนะครับนี่เอาไปเพิ่มได้เลยนะครับใครยังไม่มีหรือมีแล้วนะครับโอ้โหยิ่งเลี้ยงเป็นกลุ่มเป็นก้อนกนกมนตราเนี่ยยิ่งสวยนะครับเขาเป็นบอนด่างด้วยนะครับนี่อันนี้นี่ยังไม่โตจัดนะครับตัวยิ่งโตจัดได้แดดดียิ่งด่างสวยนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าซับพูนผลนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเอ่อใครที่ยังไม่มีเก็บนะครับชื่อก็เพราะนะซับพูนผลเนี่ยนะครับจัดให้เลยนะครับ
บอนสี
อี พี นี้นะครับพิเศษอีกแล้วนะครับซับพูนผลในราคา หน้าอย่างนี้นะครับ หกสิบห้าบาท หกสิบห้าบาทรีบเก็บเลยนะครับผมบอกเลยครับว่าราคา อี พี นี้สุดๆเลยครับอย่าลืมนะครับว่า อี พี นี้นะครับค่าส่งมาเหมาห้าสิบบาทตลอดสายนะครับต่อให้ไปรษณีย์ขึ้นเท่าไหร่เราก็จะแบ่งปันค่าส่งในราคาเดิมๆเพื่อให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับบอนสีที่แบ่งปันในราคาถูกๆสวยๆเช่นกันครับต้นนี้นะครับเป็นบอนใบกลมนะครับก็ค่อนข้างทำป้ายยากเหมือนกันแต่ว่าต้นนี้นะครับนี่ก็มีมาแต่ละชุดน้อยมากนะครับโรสนะครับโรสสวยๆแบบนี้นะครับเคยแบ่งไปสองร้อยกว่าบาทนะครับแต่
บอนสีต้นนี้
อี พี นี้ก็พิเศษให้กับ เอฟ ซี แล้วกันครับโรสเช้าวันนี้ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับโรสราคาพิเศษเจ็ดสิบห้าบาทโอ้โหเอาไปเลยครับเชื่อผมสวยมากๆครับรถยิ่งโตยิ่งสวยนะครับแบบนี้นะครับน่าเก็บมากๆนะครับเป็นสีเทาวินเทจด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับบอนสีต้นนี้มีชื่อว่านพเก้าแต่ว่าต้นนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะครับนพเก้านะครับสวยมากนะครับนี่ก็เป็นบอนอีกต้นหนึ่งที่คนกำลังนิยมตามหาเพื่อส่งออกเหมือนกันนะครับนพเก้าต้นนี้นะครับใครยังไม่มีเก็บนะครับจัดได้เลยครับบอนแรปีหกสี่มีนพเก้าด้วยนะครับ
บอนเก่าแบบ
ปีนี้ปีหกเจ็ดแล้วเราก็ขายราคาณปัจจุบันจัดให้พิเศษเช้าวันนี้เพียงแค่ราคาแปดสิบบาทครับเพราะว่ากระถางใหญ่นะครับนี่แปดสิบบาทนพเก้าหน้าสวยหน้าเทาวินเทจเลยนะครับนี่จัดให้ครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับย้ำว่าเป็นลูกไม้นะครับแล้วก็เป็นไม้ผ่ามีดแรกของสวนด้วยนะครับนี่เหมือนกับผมมีไม้เมล็ดลงไปด้วยหนึ่งต้นนิ้วโป้งผมอีกหนึ่งต้นเป็นสองต้นน่าจะอยู่ในดินนะครับปลูกๆไปนะครับอ้าวต้นนี้เป็นไม้เมล็ด โหบอกเลยครับว่าสวยแล้วตอนนี้คนตามหาบอนเหลืองเยอะมากเลยนะครับที่สวนก็หมดไม่ค่อยเหลือเลยแต่ว่าแบ่งต้นนี้พิเศษนะครับลูกไม้มีดแรกนะครับเป็นไม้ผ่านะครับแถมเมล็ดอีกสองต้นไปนะครับในกระถางนี้มีสามต้นไม้เมล็ดต้นนี้นะครับ โอ้ยกั้นใจขายแต่จัดให้พิเศษจากสี่ร้อยห้าสิบว่าจะขายไม่ขายขายสองร้อยห้าสิบเอ้าสองร้อยห้าสิบสวยๆแบบนี้นะครับใคร อยากได้จัดให้เลยนะครับนี่สวยมากนะครับเป็นลูกไม้นะครับต้นนี้นะครับก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับของสวนเราเองนะครับสวยมากๆเลยครับแต่เป็นลูกไม้ผ่านะครับไม่ใช่ไม้เมล็ดนะครับเราผ่ามาจากแม่แม่ไหนไม่รู้นะครับเพราะที่สวนมีเยอะมากผ่าไปล้มต้นไปจำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปไปด้วยนะครับบางต้นนะครับรีบมากนะครับ แต่ต้นนี้ก็มาในราคาแบ่งปันนะครับใครอยากได้นะครับนี่ สวยเนาะ พูดอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> เอาเอาไปเช้าวันนี้ในราคาเก้าสิบเก้าบาทไปจัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางแชนแนลพิเศษจริงๆนะครับใน ตอนรับหน้าฝนนะครับตัวนี้เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับส่วนต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่เห็นไหมครับหน้าแบบนี้ก็สวยนะครับอันนี้ออกส้มด้วยนะ ตรงกลางเขาเป็นสีเหลืองทองนะครับนี่เห็นไหมครับลูกไม้อุ้ยมีอีกแล้วมีทุกต้นเลย <laughs> อันนี้มีเมล็ดด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แถมเลยนะครับแถมเลยแถมไปด้วยเลยใครอยากได้เมล็ดไปลุ้นนะครับผมคงผสมอยู่ในดินเหมือนกับที่เคยบอกไว้ครับแล้วก็อยู่ดีเขาก็โผล่ขึ้นมานะครับกลางๆต้นแต่ลูกไม้ต้นนี้ยกสิทธิ์ไปเลยนะครับนี่ลูกไม้สวยมากเลยนะครับ ผ่านร้อนมาได้เนี่ยมาสู่หน้าฝนเนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นไม้ที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับอันนี้ผมก็เลี้ยงอยู่ในโดมนะครับก็เอ่อเปิดตู้ด้วยนะครับก็เป็นไม้นอกตู้นั่นแหละนะครับจัดให้เลยนะครับกับความแข็งแรงยกสิทธิ์แบบนี้สามเก้าเก้าเอ้าจัดไปสามเก้าเก้าเมล็ดยกสิทธิ์ต้นนี้จัดให้พิเศษสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางแชนแนลเช่นเคยนะครับนี่นะครับเป็นบอนที่สวยมากนะครับชื่อว่านารีบุรพานะครับพิเศษเลยเช้าวันนี้เอาไปเพียงแค่สามสิบห้าบาทนะครับดูสวยมากดูรากเขาสิครับถ้ารากทะลุกระถางแบบนี้คือบอนแข็งแรงมากเลยนะครับนี่
ส่วนบอนสีต้น
บอนารีบุรพาต้นนี้สามสิบห้าบาทเอาไปขึ้นอัพกระถางหกได้เลยนะครับการันตีต้นนี้สวยมากป้ายชมพูเข้าแบบสวยจริงๆครับจัดให้ครับเคโน่นะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่ดูหน้านี้นะครับหน้านี้แดงฮาฟเลยนะครับจัดให้พิเศษเช้าวันนี้นะครับโวเคโน่ต้นนี้เอาไปเพียงแค่ราคานะครับฟังชัดๆนะครับสี่สิบบาทครับจัดให้นะครับโอ้โหสวยมากๆสี่สิบบาทแบบนี้รีบๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราออเดอร์ส่งวันจันทร์นี้เลยนะครับที่ชอบบอนถาดนะครับแบบราคาเหมาๆนะครับนี่กระถางนี้มีนำโชคเห็นไหมครับสวยมากเลยชายชลนะครับมีนำโชคสามนะครับสามกระถางเอ่อชายชลอีกสามกระถางพรเจ้าสัวเอ้ยโชคโชคล่ำซำโทษทีครับโชคล่ำซำนี่หน้าอย่างนี้เลยนะครับอีกสามกระถางและก็ศิลาเพชรนะครับสามกระถางดูศิลาเพชรสวยมากเลยครับนี่
นี้ก็เป็นโว ใครครับ
งามๆเลยครับนี่ก็ให้แบบ ยกถาดเขาเรียกว่าบอนยกถาดนะครับถาดนี้นะครับพิเศษเลยสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะครับผมเอ่อไปโพสต์ขายอยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับแต่จัดให้เช้าวันนี้นะครับถาดนี้เหมาไปเลยครับนี่ห้าร้อยถ้วน ห้าร้อยถ้วนจัดให้นะครับนี่สิบสองกระถางนะครับห้าร้อยถ้วนนะครับเอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel ทุกๆคนนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปแล้วนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับใครอยากชมบอนสีสวยๆนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์โทรเข้ามาล่วงหน้าได้เลยนะครับสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดก็มาได้นะครับโอ้ช่วงนี้บอนสีสวยมากนะครับเพราะว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยจากสวนคุณกวาง Channel สำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์ด้วย Subscribe ด้วยนะครับแชร์ด้วยยิ่งดีนะครับขอบพระคุณมากๆครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับผม